สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตู้เติมเงินเติมสุขครับ วันนี้ผมป๊อปปริญญานะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ตู้แบบนี้นะครับกำลังจะทำให้หน้าร้านของคุณผู้ชมนั้น สามารถเรียกหรือว่าดึงดูดลูกค้าได้นะครับ ก็เพราะว่าการชำระเงินที่ครบวงจรนะครับ อยู่ในตู้นี้ตู้เดียวเลย เอาละครับ เพื่อไม่เสียเวลา ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูว่าตู้เติมสุขนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าแรกนะครับ ลูกค้าเข้ามากดทัชสกรีนครับ เรามีเมนูให้คุณลูกค้านะครับ สามารถเลือกได้เยอะแยะเลยนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือการเติมเงินแบบมือถือปกตินะครับ กดเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นครับกดยืนยันครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบเราก็จะเชื่อมต่อไปที่เบอร์มือถือของลูกค้านะครับ โดยให้เราเลือกเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True Move นะครับ แบบใหม่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ Penguin เราก็มีให้เติมเงินแล้วนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นของ dtac ขึ้นมานะครับ1เบอร์ แล้วก็ใส่การเติมเงินเข้าไปครับ จะเป็น 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท แล้วแต่ครับ สมมติผมจะเติมเงิน 20 บาทนะครับ หลังจากนั้นครับระบบก็จะเชื่อมต่อกับเบอร์มือถือของคุณลูกค้านะครับ ว่าคุณลูกค้านั้นมีความต้องการในการเติมเงินแบบไหนนะครับ เสร็จสับปุ๊บนะครับก็จะบอกมาครับว่ามีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็หยอดเงินเข้าไปในนี่ครับนี่ให้ดูนะครับ ก็จะมีที่หยอดเหรียญอยู่ 2 ที่นะครับนั่นที่หยอดเหรียญคือตรงนี้นะครับ ก็ใส่เหรียญเข้าไปได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่หยอดแบงค์นะครับ อันนี้คือวิธีการเติมเงินง่าย ๆ กับตู้เติมสุขนะครับตอนนี้เจ้าตู้เติมสุขเองนะครับ ยังมีบริการที่มากกว่าที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เพียงแค่เติมเงินนะครับ ก็มีเรื่องของการเติมบัตรเติมเงิน หลาย ๆ คนครับที่ได้ใช้บริการไม่ว่าจะเป็น True Money นะครับ หรือพวกTrue Wi-Fi หรือจะเป็นพวกการ์ดเกมต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาเติมแต่ที่สำคัญครับผมมีอีกหนึ่งเมนู อันนี้เขาเรียกว่าเติมไลน์นะครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ การที่เติมไลน์คือบางคนเนี่ยนะครับเขาไปซื้อสติกเกอร์ในไลน์หรือว่าเขาเรียกว่าจ่ายเครดิตในไลน์เนี่ยก็สามารถเติมที่ตรงนี้ครับ หลายคนนะครับทำไม่เป็นครับ เพราะว่าจะต้องใช้บัตรเครดิตในการเติมง่ายๆครับ เข้าไปที่ไอคอนไลน์นะครับ ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ครับ โดยปกตินะครับไลน์เนี่ยเขาจะผูกไว้กับเบอร์มือถือนะครับ สมมติผมกด 100 บาทนะครับเครดิตไลน์เนี่ยนะครับก็จะเขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ใน Line ID นั้นเลยนะครับ อีกบริการที่ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือเรื่องของบริการตัวนี้ครับ สแกนบาร์โค้ด พอเรากดปุ่มสแกนบาร์โค้ดนะครับ ระบบของตู้เติมสุขนั้นมีข้อเด่นกว่าที่อื่นยังไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่าไม่ต้องเข้าไปเลือกครับว่าเป็นบิลอะไร เราก็สามารถนี่ครับดูตรงที่มือผมเลยนะครับ ก็จะมีสามารถยิงบาร์โค้ดของพวกต่างๆ บิลต่างๆนะครับแล้วเรามาดูกันว่า ในบิลต่างๆเนี่ยที่ชำระมีอะไรได้บ้างนะครับ เข้ามาเลือกบริการครับ ผมแบ่งหมวดหมู่ไว้หลายหมวดครับ หมวดแรกคือชำระสาธารณูปโภคพื้นฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค ภาษีสรรพากร แล้วก็กรมขนส่งทางบกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถชำระได้นะครับ กลับไปดูเมนูต่อไปครับ ว่าชำระอะไรได้อีกนะครับ เรามาดูว่า งานของเรานั้นเรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปดูที่ เลือกประเภทบิลนะครับ อันที่ 2 คือบริการของ True หลายคนนะครับ ต้องการชำระไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์พื้นฐาน True Vision นะครับ นี่คือบริการของ True แบบครบวงจร ก็สามารถชำระผ่านตู้เติมสุขได้ โทรศัพท์แบบรายเดือนและอินเทอร์เน็ตครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS รายเดือนนี่เป็นสัญญาอินเทอร์เน็ตนะครับ แม้กระทั่ง Lock Info นะครับ หรือแม้กระทั่งdtac รายเดือนนะครับ ก็สามารถชำระค่าอินเทอร์เน็ตได้ เรายังมีบริการสินเชื่ออีกครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าโดนใจคนแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธกสนะครับเซ็นทรัลการ์ดอีออน Power Buy นะครับ Citibank นะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกตั้งหลายบริการที่เชื่อมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเรียกว่าบัตรสินเชื่อ ยังมีเรื่องของบัตรเครดิตครับ บัตรเครดิตนี่ก็มีให้ชำระทุกเกือบทุกแบงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีบัตรเครดิตนะครับ แม้กระทั่งซิตี้แบงค์นะครับ รวมถึงยังมีของกรุงเทพธนชาตนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวมี TMB ด้วยนะครับ อีกหนึ่งหมวดนะครับที่ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยเดินเข้าตู้เติมสุขแล้วก็เกิดความประทับใจได้เลยละครับ นั่นก็คือเรื่องของประกันต่างๆครับ เรามีให้ทุกคนนะครับสามารถชำระเบี้ยประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIA ไทยประกันชีวิตเมืองไทยประกันชีวิต กรุงเทพประกันชีวิต มิตรแท้ประกันภัยนะครับ หรือผู้ประสบภัยกลางนะครับ ยังไม่หมดครับยังมีของโอ้โหประกันภัย AXA TQM นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไทยพาณิชย์ประกันภัยนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีของธนชาตยังมีของ FWD นะครับกรุงศรีอันนี้คือในส่วนของประกันต่างๆครับ แล้วยังมีของ leasing ครับ leasing นี่ก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ก็จะมีอย่างของศรีสวัสดิ์ ติดล้อเงินติดล้อนะครับ เป็นของกรุงศรี leasing BM นะครับ แล้วก็มีนิสสัน leasing นะครับ ยังไม่หมดนะครับ มีของICBC ด้วยนะครับ มีของ กรุงธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ แล้วก็มีราชธานี มีธนชาต leasing นะครับ โอ้ผมว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือบริการของ leasing อีกหนึ่งบริการครับ หลายคนเป็นสมาชิกของ เคเบิลทีวีของ GMM Grammy ครับ ที่ติดกล่องรายเดือนนะครับ ก็สามารถที่ชำระผ่านตู้ของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็บริการสุดท้ายครับ บริการอื่นๆนะครับ เราก็ยังเจาะไปถึงขั้นไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะครับ มีการชำระเงินของบริษัทมิตรทีน และผมเชื่อว่าอันนี้แหละครับเป็นตัวไฮไลท์เลยคือการเคหะแห่งชาติ หรือบางคนเนี่ยเขาทำเว็บอีคอมเมิร์ซนะครับ ก็คือเข้าไปชำระเงินผ่านตลาด .com ได้ด้วยนะครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีบริการอื่นๆอีกเกิดขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทที่เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ อันนี้คือบริการผ่านทาง บิลของเราทั้งหมดนะครับ นี่คือเรียกว่ารูปแบบที่ทันสมัยแล้วก็ครบวงจรเลยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับที่ได้เห็นตู้เติมสุขวันนี้นะครับ ถือบิลมา1ใบนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่ใช้บริการจริงๆ เพราะเรามีเกือบครบ อีกหนึ่งบริการครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ห้ามพลาดเลย สั้นๆครับ เรื่องของชำระเงินรายเดือน หลายๆ ตู้เติมเงินนะครับ มีอาจจะได้แค่บริการเดียวได้ค่ายเดียวแต่วันนี้ครับ เรามีครบตั้งแต่เป็นของ True AIS แล้วก็ DTAC นะครับ อันนี้คือเป็นการชำระเงินแบบรายเดือนเลยละครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาง่ายๆครับ กดปุ่มธงชาติตรงนี้ครับ นี่ครับ มีไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า ภาษาอังกฤษ เราเริ่มกับประเทศแรกครับ ภาษาลาว
เติมสุข สบายดี กรุณาเลือกบริการที่ท่านต้องการ
เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนภาษาลาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นฟอนต์ลาวด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเติมเงินนะครับ
กรุณาระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือ
นี่ใส่เบอร์ครับ
0804499226
นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงภาษาลาวเลยนะครับ
เติมสุข สบายดี
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งภาษานะครับ เปลี่ยนเป็นภาษา
ณ ร้านเรียกลูกค้า
ของกัมพูชาครับ
เติมสุข
សួស្តី សូមជ្រើសរើសសេវាកម្មដែលលោកអ្នកត្រូវការ
นี่เห็นไหมครับ
សូមវាយលេខទូរស័ព្ទរបស់លោក 0804 4 9 5 2 9
นี่เห็นไหมครับนี่ก็คือ
เติมสุข
សួស្តី សូមជ្រើសរើសសេវាកម្មដែលលោកអ្នកត្រូវការ
เห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็นระบบของเติมสุขทั้งหมดนะครับ ผมว่าน่าจะถูกใจกับสมาชิกทุกท่านรวมถึงผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ วันนี้เห็นตู้แบบนี้นะครับ ขาวๆแบบนี้ อย่าไปค้นหาที่ไหนครับ หยิบบิลมาเข้ามาใช้บริการได้เลยครับ แล้วติดตามต่อไปครับว่าเราจะมีอะไรเพิ่มเติมกับตู้เติมสุขครับ ขอบคุณมากครับ
ตู้เคาน์เตอร์ชำระเงินเติมสุขตอบโจทย์ของคนทำเงิน